บทความเรื่องพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูกมีหลักธรรมอย่างไร พระสูตรว่าด้วยเทียบพ่อแม่กับพระพุทธเจ้า นิคมคาถา คนใดปฏิบัติชอบในมารดา ในบิดา ในพระตถาคตสัมพุทธเจ้า และในสาวกของพระตถาคต คนเช่นนั้นย่อมได้บุญมากแท้ เพราะความประพฤติเป็นธรรมในมารดาบิดาเป็นต้นนั้น ในโลกนี้บัณฑิตทั้งหลายก็สรรเสริญเขา เขาละโลกนี้แล้วยังบันเทิงในสวรรค์ จบทุติยคตสูตรที่ 4 พระไตรปิฎก มมร เล่มที่ 35 หน้า 9 บรรทัดที่ 9 ผู้ใดบำรุงพ่อแม่ด้วยให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยอันเลิศ ด้วยให้ถึงพร้อมด้วยศีล ด้วยการบรรพชา ผู้นั้นชื่อว่าได้ตอบแทนคุณมารดาบิดาแล้ว อมงคลสูตร พระไตรปิฎก มมร เล่มที่ 39 หน้าที่ 189 บรรทัดที่ 11 ว่าด้วยการเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอันเลิศกว่าเหนือกว่ารูปและวัตถุทั้งหลาย ปสาทสูตร พระไตรปิฎก มมร เล่มที่ 45 หน้า 556 บรรทัดที่ 5
ปสาทสูตรว่าด้วยความเลื่อมใสสามประการ จริงอยู่ พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเลื่อมใสอันเลิศสามประการนี้สามประการเป็นไฉนดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ไม่มีเท้าก็ดี มีสองเท้าก็ดี มีสี่เท้าก็ดี มีเท้ามากก็ดี มีรูปก็ดี ไม่มีรูปก็ดี มีสัญญาก็ดี ไม่มีสัญญาก็ดี มีสัญญาก็มิใช่ไม่มีสัญญาก็มิใช่ก็ดี มีประมาณเท่าใด พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า บัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่าสัตว์ประมาณเท่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนเหล่าใดเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในบุคคลผู้เลิศ ก็และผลอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังคตธรรมก็ดี อสังคตธรรมก็ดีมีประมาณเท่าใด วิราคะคือธรรมเป็นที่บรรเทาความเมา นำเสียซึ่งความระหาย ถอนขึ้นด้วยดีซึ่งอาลัย ตัดซึ่งวัตตะ สิ้นไปแห่งตัณหา สิ้นกำหนัดดับนิพพาน บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าสังคตธรรมและอสังคตธรรมเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนเหล่าใดเลื่อมใสในวิราคธรรม ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในธรรมอันเลิศ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังคตธรรมมีประมาณเท่าใด อริยมรรคมีองค์8คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าสังคตธรรมเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนเหล่าใดเลื่อมใสในธรรมคืออริยมรรค ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในธรรมอันเลิศ ก็ผลอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในธรรมอันเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หมู่ก็ดีคณะก็ดี มีประมาณเท่าใด หมู่สาวกของพระตถาคต คือคู่บุรุษ4คู่ บุรุษบุคคล8บุคคล บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าหมู่และคณะเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนเหล่าใดเลื่อมใสในพระสงฆ์ ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในหมู่ผู้เลิศ ก็ผลอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในพระสงฆ์ผู้เลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเลื่อมใสอันเลิศ3ประการนี้แล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเนื้อความนี้แล้ว ในพระสูตรนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า เมื่อชนทั้งหลายเลื่อมใสแล้วในพระรัตนตรัยที่เลิศ โดยเป็นของเลิศ รู้แจ้งธรรมอันเลิศ เลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ซึ่งเป็นทักขิไณยบุคคลผู้ยอดเยี่ยม เลื่อมใสแล้วในธรรมอันเลิศ ซึ่งเป็นที่สิ้นกำหนัด และเป็นที่สงบ เป็นสุข เลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอย่างยอดเยี่ยม ถวายทานในพระรัตนตรัยที่เลิศ บุญที่เลิศย่อมเจริญ อายุ วรรณะ ยศ เกียรติคุณ สุขะและพละ อันเลิศย่อมเจริญ นักปราชญ์ถวายไทยธรรมแก่พระรัตนตรัยที่เลิศ ตั้งมั่นอยู่ในธรรมอันเลิศแล้ว เป็นเทวดา หรือเป็นมนุษย์ก็ตาม เป็นผู้ถึงความเป็นเลิศบันเทิงอยู่ เนื้อความแม้นี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้น ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้ว ฉะนี้แล จบปสาทสูตรที่1
พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูกตรงที่ท่านมีคุณเท่ากับพระอรหันต์ พระเป็นอนันตริยบุญเหมือนกัน พระอยู่ในหมวดเดียวกับพระอรหันต์ในบทว่า อภหุตาตุกสูตร เล่ม 22 หน้า 310 บรรทัด 12 ถ้าลูกทำดีทำบุญกับพ่อแม่ก็ได้อานิสงส์มากเช่นกับพระอรหันต์ ลูกปฏิบัติต่อพ่อแม่ตามความสามารถของตน ลูกอาจสงสัยเรื่องศีล ขอบเขตของศีล บุตรอาจบอกเพื่อไม่ให้เกิดอกุศล เป็นบุญทั้งสองฝ่าย พ่อแม่สอนให้ลูกเป็นคนดี เมื่อลูกเป็นคนดีตามที่ท่านสอนไว้จนพึ่งตนเองได้ ทำดีได้ถูกต้อง เป็นอภิชาตบุตร ท่านอาจฟังลูกแนะนำ เพราะสุดท้ายลูกต้องดูแลท่านตามความดีที่ลูกได้มา